ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูสถานการณ์รอบบ้านเมืองเราหน่อยนะครับแล้วก็รวมถึง สถานการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ล่าสุด <coughs> ประเด็นสำคัญเลยภายใน สามสี่ วันที่ผ่านมา สี่ห้า วันก็คือพายุนะครับ พายุอะไรครับ คันเมกีนะครับพายุคันเมกีซึ่ง มีศูนย์กลางอยู่ทะเลจีนใต้พัดผ่านเข้ามายังฟิลิปปินส์เข้ามาเกิดความเสียหายกับฟิลิปปินส์นะครับ ความเร็วลมก็ตั้งแต่หนึ่งร้อย สามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับ ก็พัดทำลายนะครับ <coughs> ฟิลิปปินส์แล้วก็มาขึ้นฝั่งที่ เวียดนามทำความเสียหายให้กับ เมืองชายฝั่งของเวียดนามเป็นอันมากเลยนะผู้คนเสียชีวิตเป็นร้อยกว่าคนขึ้นไปนะ สำหรับพายุลูกนี้ก็ในฝั่งของภาคอีสานตอนบนนะครับ อ่าก็ได้เปลี่ยนทิศทางขึ้นไปทางภาคอีสานตอนบนทำให้มีฝนตกกระจายนะครับ ก็ถือว่าประเทศไทยรอดอย่างหวุดหวิดแต่ก็ จากการสะสมของน้ำฝนนี่ก็ทำให้ประเทศไทยหลายพื้นที่มีน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระนครศรีอยุธยาของเราก็มีน้ำท่วมแต่ นะครับในส่วนของกัมพูชาล่าสุดนะครับเรามาดูกัมพูชาที่ผลจากพายุแล้วก็ ผลจากภัยพิบัติทาง ในอุตุนิยมวิทยาในส่วนของฤดูฝนที่มันเกิดขึ้นผ่านมาในส่วนของกัมพูชาก็มี น้ำท่วมหนักนะครับ ก็ล่าสุดวันที่เก้าวันที่สิบที่ผ่านมานะครับก็ มีรายงานข่าวทางเพจ Facebook บอกว่า เก้าตุลาคมหกแปดที่ผ่านมากรุงพนมเปญกัมพูชากลายเป็นทะเลสาบไปเรียบร้อยแล้วอยู่ใต้ อยู่ใต้เมืองบาดาลไปเรียบร้อยนะอันนี้ก็คือ เขมรกัมพูชานะครับก็ถูกน้ำท่วมอย่างหนักนั่นเองนะครับก็สถานการณ์น้ำท่วมล่าสุด ที่กัมพูชาเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมานะครับ พื้นที่บริเวณกว้างของประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างที่ราบลุ่มภาคกลางนะครับ แล้วก็บริเวณ กรุงพนมเปญนะครับ กลายเป็นพื้นที่ทะเลสาบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือ มีรายงานข่าวออกมาอันเนื่องมาจากฝนตกอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับทำให้ พื้นที่ส่วนใหญ่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในบริเวณรอบๆกรุงพนมเปญนะครับ หรือรอบๆทะเล ทะเลสาบน้ำจืดนั่นเองก็บริเวณนั้นก็จะมีน้ำท่วมเอ่อนองขึ้นมานะครับเพราะว่าบริเวณโซนเนี้ย มันเป็นที่ราบลุ่มอยู่แล้วมันมีความไวต่อ มันมีความไวต่อการถูกน้ำท่วมแล้วก็อีกประการหนึ่งก็มีแม่น้ำโขงไหลพาดผ่าน นะครับเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณนี้น้ำโขงมันก็เอ่อล้นอยู่แล้ว นะครับเมื่อมีฝนตกมาอย่างต่อเนื่องประกอบกับพายุ ไต้ฝุ่นที่เข้ามามันก็เลยทำให้ น้ำท่วมบริเวณกรุงพนมเปญทำให้ประชาชนมากกว่า สามพัน ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนนะครับ อพยพจากอพยพขึ้นสู่ที่สูงนั่นเองอันนี้นะครับ ก็ถือว่า กัมพูชาวันที่เก้าที่สิบล่าสุดมาก็ถือว่าน้ำท่วมนะครับกลายเป็นทะเลสาบ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะเขมรเวลาเราโพสต์ข่าวเกี่ยวกับน้ำท่วมมันก็จะออกมาหัวเราะ ออกมาหัวเราะแล้วก็ออกมาคอมเมนต์ดูถูกเหยียดหยันแล้วนะ อย่างล่าสุดนะครับน้ำท่วมพระนครศรีอยุธยาเนี่ย เขมรก็จะออกมาโพสต์ต่างๆนานามากมายเลยออกมาดูถูกออกมาเหยียดแต่ ประเทศตนเองก็มีมีน้ำท่วมเหมือนกันนะลักษณะนี้นะครับก็ ภาพข่าวก็มี หน่วยกู้ภัยต่างๆนะครับก็มีน้อยแล้วครับในส่วนของเขมรนะ น้ำท่วมระดับหน้าอกนะครับประมาณเกือบเกือบสองเมตรนะครับน้ำท่วมนะ อ่าก็นี่แหละก็จะมีภาพ ของ หน่วยงานอะไรต่างๆก็พอเขาจะเข้าไปช่วยเหลือก็คงจะ เข้าไปอย่างเลือกคนนั่นแหละแล้วก็อย่างยากลำบากนะครับลักษณะนั้นอันนี้นะ ก็นี่แหละก็จะมีภาพข่าวออกมาปรากฏออกมาจากเพจ Facebook ของเขมรนั่นเองล่าสุดก็จะเป็นข่าวที่ค่อนข้างหายาก ไม่มีการนำเสนอข่าวเท่าไหร่นะสำหรับน้ำท่วมพนมเปญครั้งนี้ล่าสุดวันที่เก้าวันที่สิบที่ผ่านมานะครับก็นี่แหละก็จะมี การเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ตามพื้นที่ต่างๆออกมาอะไรประมาณนี้แต่ก็ คงจะมีน้อยเพราะหน่วยกู้ภัยก็แทบจะไม่มีเลยครับสำหรับ เขมรนะครับอันนี้นะก็คงจะหน่วยกู้ภัยอะไรต่างๆก็จะมีน้อยนะครับแล้วก็ มีรายงานข่าวนะครับมีรายงานข่าวออกมานะครับ ว่า น้ำท่วม cut off October six October นะครับ Flood water cut off road ก็คือน้ำประมาณวันที่หกนั้นเป็นต้นมานั้นก็ สถานการณ์น้ำท่วมนั้นทำให้ถนนตัดขาดนะครับระหว่าง ระหว่างเมืองอะไรครับเมือง รักคานะครับรักคาแอนและแล้วก็เมืองเมสลานะครับ นะเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะ ประชานวิลเลจนะครับก็นี่แหละหมู่บ้านนะหมู่บ้านประชานวิลเลจนั่นแหละนะ ใน ในตำบลนะในในจังหวัดอะไรครับในจังหวัดเพียเร่งนะครับลักษณะนั้นก็มันก็จะอ่านออกเขียนออกมาลักษณะนี้ เพียเร่งนะครับเอ่อจังหวัดไพลินนะน่าจะไพลินนะแต่มันเขียนว่าเป็นไพเลงนะครับ น่าจะอยู่ที่จังหวัดไพลินนี่แหละครับอ่า ลักษณะนั้นแล้วก็ หลายหลายจังหวัดนะในพื้นที่ของแคนโบเดียเพราะฉะนั้นก็จะมีภาพนะครับ มีภาพออกมานะครับก็จะมีภาพถนนถูกตัดขาดนะครับ น้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างของจังหวัดแห่งนี้นะครับจังหวัด ไพวังนะครับโพรวินเนี่ยไพวังโพวินแคนโบเดียเนี่ยนะครับ ที่อยู่ที่อำเภออะไรครับไพลินนะครับเออลักษณะนี้ ไพเลง district นั่นเองก็คือตำบล อำเภอ เพียเรงนะครับลักษณะนั้นอันนี้นะก็ตามตามที่มันเขียนไว้เนี่ยเองอันนี้ก็จะมีภาพลักษณะนี้ครับ ถนนถูกตัดขาดน้ำท่วมนะครับลักษณะนั้นน้ำท่วมถนนถูกตัดขาดถนนถูกพัดพานี่ก็ถือว่า สร้างความเสียหายให้กับประชาชนเขมรหลายแสนครอบครัวนะผมว่าลักษณะนี้หลายหมื่นครอบครัวเลยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำท่วมเมืองหลวงกรุงพนมเปญนะครับ อยู่ใต้บาดาลนะแล้วก็ในจังหวัดรอบๆต่างๆนะครับ สร้างความเสียหายเป็นอย่างมากเหมือนกันอันนี้นะครับก็ถนนถูกตัดขาดน้ำท่วม เลือกสวนไร่นาต่างๆข้าวเสียหายเป็นบริเวณกว้างข้าวเปียกขายไม่ได้นะครับ มีปัญหาเรื่องข้าวมีปัญหาอะไรต่างๆมากมายเลยนะปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปี ที่แย่ของเขมรเลยแหละครับปีหกแปดก็ถือว่าแย่สุดแล้วครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนกรกฎาคมก็ทหารก็เสียชีวิตไป ห้าหก พันนาย เสียพื้นที่ต่างๆไทยถูกยึดครองพื้นที่ไปสิบเอ็ดจุดนะ ลักษณะนั้นก็ ในภาพข่าวนะครับก็นี่แหละคน น้ำท่วมนะครับเข้าไปถึงในบ้านเรือนของประชาชนนะครับมีการโพสต์ภาพต่างๆในเพจ Facebook ของกัมพูชาของ นายชินบุญนานี่ก็ออกมาโพสต์ภาพต่างๆของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ในพนมเปญเนี่ยก็ คนก็อะไรครับ น้ำท่วมชี้ดูน้ำวันนี้น้ำระดับหัวเข่าแล้วนะก็รอคอยความช่วยเหลือนะครับจากรัฐบาลจากหน่วยงานอะไรต่างๆที่มีความรับผิดชอบผมถามว่า เฉพาะรัฐบาลมันต้องยังไปขอความช่วยเหลือจากนานาชาติอยู่นะ แล้วรัฐบาลจะเอาเงินไหนมาช่วยเหลือประชาชนครับมันยากนะครับ แม้แต่การสร้างถนนหนทางการสร้างอะไรเงินที่กู้ยืมมาเงินที่ให้จีนมาลงทุนมันยังไม่เอามาหล่อเลี้ยงประชาชนเลยนะ เอามาลงทุนนะครับพูดง่ายๆดูที่สนามบินสนามบินเตโชสนามบิน เมืองกันดาร ในสนามบินหรูหราแต่ถัดออกมาห้ากิโลเมตรสิบกิโลเมตรถนนยังเป็นทางดินแดงอยู่เลยนะ เห็นไหมครับอันนี้คือการพัฒนาที่มันพัฒนาไปอย่างไม่ถูกต้อง ถ้าประเทศไหนมีสนามบินที่มาตรฐานระดับนั้น เพราะฉะนั้นบริเวณรอบๆจังหวัดรอบๆอำเภอรอบๆสนามบินมันต้องมีถนนหนทางมีทางลาดยางที่ดีแล้วนะ ถ้าถนนหนทางยังไม่ดีทางลาดยางยังไม่ดีเนี่ย เราจะไปสร้าง แหล่งก่อสร้างลักษณะนั้นได้ยังไงครับมันไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยการพัฒนาอย่างนั้นถือว่าเป็นการพัฒนาที่ผิดพลาด คนจะต้องกินดีอยู่ดีถนนหนทางจะต้องดีก่อน ก่อนที่เราจะไปสร้างสนามบินไปสร้างท่าอากาศยานใหญ่ๆ ลงทุนเป็นแสนแสนล้านเนี่ยหมื่นหมื่นล้านหลายหมื่นล้านเนี่ย ก้อนเงินเหล่านั้นนะเอามาทุ่มในการพัฒนาสร้างถนนหนทางอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน การพัฒนามันจึงเป็น step ขั้นตอนมันจะได้ไม่เหลื่อมล้ำกัน ถ้าไปพัฒนาอย่างนั้นมันก็เหมือนกับในลาวเห็นไหมครับ มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงมีสนามบินใหญ่มีรถไฟฟ้าแต่ถนน เออแทบจะเป็นฝุ่นเป็นอันนี้อันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะทำอย่างนั้นได้การที่เราจะสร้างสร้างสนามบินใหญ่ๆสร้างรถไฟความเร็วสูงอะไร ประชาชนต้อง อยู่ในระดับที่มีมาตรฐานการครองชีพที่สูงแล้วลักษณะนั้นนะครับอันนี้นะเพราะนั้นมันก็เลยเวลาเรามองภาพมันจึงเป็นภาพที่เป็นการพัฒนาที่ มันไม่ถูกต้องนะเป็นเป็นการพัฒนาที่มันไม่ถูกต้องนั่นเองนะนะ คือต้องการให้ประเทศตนเองเจริญรัฐ เขาเรียกว่าเจริญแบบรัฐขึ้นไปทัดเทียมกับคนอื่นนะ วิธีรัฐใช้วิธีรัฐมันก็ไม่ได้อย่างนั้นนะครับเออลักษณะนั้นนะมันไม่ใช่หลักการนะครับ ก็นี่แหละอันนี้คือข่าวของกัมพูชาแต่ในส่วนของไทยก็อ่าก็มีรายงานข่าวมานะว่า เขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำออกมาเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ประชากรราวๆ หกหมื่น กว่าคนแหละเกือบ หกหมื่น กว่าคน สิบเอ็ด ตำบลก็ ถือว่าน้ำท่วมนะน้ำท่วมแล้วก็อาจมีคนเสียชีวิต สิบสี่ คนด้วยนะอันนี้คือในส่วนของ พระนครศรีอยุธยานั่นเองอันนี้ก็จะมีข่าวข่าวออกมามาดูคอมเมนต์หน่อยนะ คอมเมนต์ คอมเมนต์เขมรอันนี้คอมเมนต์คนไทยเนี่ยอืมอย่างไรก็ตามเมื่อฉันเห็นความคิดเห็นของ Cambodia เนี่ย มากมายฉันหวังว่าพรพจน์ยังมีชีวิตอยู่นะ <laughs> ว่างั้น คือเวลาเราสังเกตดูคอมเมนต์ของเขมรสังเกตภาพนี้เลยเห็นไหมครับมันจะเอามาเปรียบเทียบกันในระหว่างสนามบินไทยสนามบิน อ่าสนามบินเขมรอย่างเงี้ยครับเออสนามบินเขมรนี่ดูดีแต่สนามบินไทยนี่น้ำท่วมอย่างเงี้ย อันนี้คือคอมเมนต์ของพวกเขมรนี่มันที่มันเม้นก็แสดงว่ามันไม่ได้ให้เกียรติเรานะ พวกนี้มันดูถูกเราตลอดเวลาเพราะนั้นคนอย่างเงี้ย เราจึงมองว่าเมื่อ หลายปีก่อนหลายร้อยปีก่อนมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพราะนั้นเขาถึงไม่ให้เกียรติมันเขาถึงมันจึงเป็นเมืองขึ้นของไทยมาหลายร้อยปีนั่นแหละเพราะมันเป็นอย่างนี้ครับเพราะนิสัยแบบนี้แหละนะครับลักษณะนั้นนะมันไม่ได้ให้เกียรติคนอื่นนะครับลักษณะนั้น อ่าแล้วก็นะครับ แล้วก็ล่าสุดมีรายงานข่าวออกมานะเสริมเข้าไปหน่อยว่าอนุทินชะลอลงนามการต่ออายุใบอนุญาตแรงงานเขมรลั่นทำตามกฎหมายว่าอย่างนั้นก็คือ แรงงานเขมรนั้นถูกเลื่อนนะไม่ได้เร่งรัดนะครับไม่เร่งต่อใบอนุญาตแต่อย่างใดต่อไปเพราะนั้นนะ ถ้าแรงงานในเขมรที่มาอยู่ก็หมดอายุก็อาจจะถูกขับไล่ออกไปไม่ได้เร่ง ลักษณะนั้นปกติแล้วก็เข้ามาก็เข้ามาทั่วไปก็ได้ประมาณสองเดือนอันนี้นะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นพวกแรงงานต่างๆก็ให้ทำตามกฎหมายไม่ได้เร่งรัดอะไรนะครับก็มีมติครม.ทบทวนมติครม.นะครับทบทวนมติครม.เดิมนั่นเองสิบเก้าสิงหาที่ผ่านมาชะลอลงนามต่ออายุแรงงานกัมพูชา ที่มีใบอนุญาตหมดอายุชี้ต้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ไม่เร่งรีบแต่อย่างใดไม่เรียบเร่งแต่อย่างใด ไม่เร่งรัดแต่อย่างใดว่าอย่างนั้นอันนี้ก็นี่แหละ ข่าวข่าวล่าสุดที่มันมีความเคลื่อนไหวขึ้นมานะครับลักษณะนั้น หลังจากนี้จะมีการทบทวนมติคณะรัฐมนตรีใหม่เพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปอย่างรอบคอบอีกครั้งรัฐบาลชุดนี้ยึดหลักปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะและจะไม่ เร่งรัดดำเนินการใดๆจนกว่าข้อมูลและหลักฐานทุกอย่างจะถูกต้องสมบูรณ์ เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของประเทศนะลักษณะนั้นและประชาชนก็คือไม่เร่ง ไม่เร่งให้เขมรนั่นเองอันนี้นะครับ ลักษณะนั้นอ้าวก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็นี่นำนาเสนอกันเล็กๆน้อยๆนะสำหรับเรื่องน้ำท่วม กัมพูชานะครับอ่าก็นี่แหละ ลักษณะนั้นจากผลของพายุแดมีแดมีกีนะครับ คันคันเมกีนั่นเองอันนี้ก็นี่แหละทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างนะครับลักษณะนั้นเอา สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเจอกันต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ครับพบกับคลิปดีๆที่ช่อง tana on tour ครับขอบคุณมากครับ